สวัสดีครับทุกคนครับ
얼굴 예쁘다 고. Beautiful, beautiful.
อ๋อ beautiful
วันนี้
감사합니다
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
여보 beautiful beautiful เอ่อ
ซื้อผลไม้
นำนำจาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตาเลียตาเลีย
เอสซาซาจานิม
ห้าพันห้าพัน 이거 삼 판, 삼 판.
สามพัน
เน่
어, 어, 스트로베리, 스트로베리, ห้าพัน ห้าพัน
โอ้ยเกือบสาม
เน่
스트로베리 ห้าพัน 스트로베리 ห้าพัน
สตรอเบอรี่ห้าพัน เน่สวัสดีครับ
ลูกพัน ลูกพัน ห้าพัน ลูกพันห้าพัน
เน่
ห้าพัน
อะไรนะ
그랩, 그 랩, หกพัน
องุ่น
หกพัน
หกพัน หกพัน
โพโพโด
โคโดหกพัน
หกพัน หกพัน
อ๋อหกพัน
อ๋อบอก
หกพัน
เอาอันเหรอ
ตามใจครับ
알레, 알레, 알레
สงสัย
อร่อยอร่อย
ขายให้คนไทย
알 레, 알
อร่อย
เยอะนะครับ
레, 알레, 알레, 알 레.
พูดไทยได้ ไม่ใช่เอาเลยนะครับหมายถึงว่าอร่อย
อร่อย
그래, 그래, 알레, 알 레.
<laughs> แค่บอกว่าอร่อยคือเรคือเรใช่เลยนะครับอร่อยอร่อย
예, 알레, 알 레.
แล้วสองคนท่านมาผลไม้
예, 알레, 알
บะ
สวย
레.
บะเอาครับ
ฮะเอาไปให้กินเลย
예, 지피, 지피,
사장
지
จิ
님
피, 지 피.
ฟรีคำซามิดา
사장 님 사과 얼마요?
애플, 애플.
애플
빼, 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 능문.
เป็นหนึ่งหมื่น
แปลคืออย่าง
เอาเลย เอาออกไปเลยหนึ่งหมื่น
อันนี้อร่อยถั่วดินนี่ฟอกันเนาะ
เร็วเร็วไวไว
นี่
เร็วเร็วไวไว
ปริปริ
เร็วเร็วไวไว
เขาไม่ซื้อวันเนี้ยอันซาโย
싸요.
อันซาเอาส้มมาส้มมา
안 사요. 안 사요. เอา
오렌지.
오렌지 쿠율.
American orange, American, American orange.
อ๋อ
เอาใส่อยู่ค่ะค่ะ
이 시파,
สี่พัน
시파, 시파.
พานาน่าสี่พัน
เออเอาเอาส้มเอาส้มแล้วเนาะ
ครับผมไม่ใครมาเลย
뭐
ไอ้หน่วยน้อยมีแล้วครับเป็นกล้องพักซื้ออีกซอย
에?
คุณยูพักซื้ออีกซอย
박스 없어요. 저기는 귤만 탔잖아. 귤, 귤, 귤 박스 있지.
อ่ะอันมาห้าอันนี้ห้าพัน
อ๋อคุณยู เป็นกล่อง
능 문, 능문.
ค่ะ อ่ะอ่ะอันตอกกระเทย
이게 하파, 이거 하파, 이거 하파.
อ๋อหน่วยน้อยนะแม่
이 능문, 능문.
แค่นี้มันอย่ามามาเหมือนกันเนาะ
หนึ่ง
능문, 능문.
อัน
นี่
ตอกกระเทย
아, 저기 더 크지.
นี่กันไง
คาทายโย
이거,
เอาบิ๊กไซส์
라, big size, 이거 small size.
อ๋ออันไหนกันน้อย
พออันไหน
안 나, 왜?
อ๋อตามใจครับ
왜 안 나?
เอาอันใหญ่กะ
อัน
바 빠?
อันใช่
바빠? 거기 귤 살 텐데.
ที่ที่น้ำมันผมจะตอบอะ
อันอันนั้นมันอร่อยใช่ไหม
น่าจะ
มาซิซอย
음, 육만 호파.
หนึ่งหมื่นหกพัน
어.
นี
อันหัว่ก็
มันนั้น
왜 안 와, 왜?
มันคูชนะ
왜 안 와?
อันน่ะอันอันซาโย
อันว่า
안 사요? 이게, 이게, 이거 안 산다고, 저거? 이 귤, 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 저기, 귤, 귤, 저기, 뭐야, 안 산다고?
ไป
นี่ว่าอย่างนี้
귤 이제 끝났는데 마 지막 인데.
โวยก็
อ๋อกล้วย
짱, 짱, 귤.
감사합니다
ตัน
어.
ตันกี้
เอาวะเอาเงินก็เถอะ
스트로베 리 하파.
อ๋อห้าพัน
어, 하파.
เอาวะ
ห้าพันเดี๋ยวเดี๋ยวดู
สวยนะ สวยแล้ว
ดูสตรอเบอรี่เดี๋ยวก่อนนะครับ
ตำสามตำปักตำปักมานอน
<laughs>
<laughs> เอาก็จะ
โอ้ยสวยเลยสตรอเบอรี่เอาไปแหกกล่องกันนะครับอู้หนูอู้หนูแก
스트 로베리 알로이.
มาทุกอาทิตย์ครับอาทิตย์หนึ่งก็สี่หมื่นถ้าวันไหนเราซื้อน้อยก็บ่นนะครับอ่านี่ครับ
สี่พัน
เราซื้อซื้อน้อยไม่อยากมานะไม่คุ้มกับน้ำมันเพราะเราอยู่ในป่าสี่พันเอาเนี่ยไหนๆก็มาแล้วถ้าควักตังมานี่แก
สี่พัน สี่พัน
예, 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 예.
ไม่ยอมทอนนะ อ๋อนี่นะ
มาเลยมาเลย
อ่าเอาเลยเอาเลยเปียวเปียวอ่ะ
อันไซโย
ได้แล้ว วันนี้เราซื้ออะไรบ้างครับ
เราซื้อส้มค่ะองุ่นค่ะ
ส้มองุ่นแล้วก็สตรอเบอรี่
여기 다, 여기 다,여기다.
ตันก
여기 다, 여기다 놔.
ี
오렌지, 딸기, 하 고 포 도
โฮโด
Strawberry,
학
grape,
เกรส
오렌지.
오렌지, 귤
어?
한국말? 한국 말 써요?
귤? 이거? 오 렌지.
네. 오렌지.
응.
아, 귤.
귤?
귤?
Korean orange. 오케이, 오 케이.
아, 아. Korea ก็ orange เหมือนกันนะครับ orange
여기다 올려, 이거 왜?
감 사합니다
โอเคได้แล้วนะครับ
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
네,ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
next time เจอกันคราวหน้าแล้วกันนะครับ
아, 진짜?
<laughs> จะให้เพื่อนมาซื้ออย่างเดียวแล้วครับ โอเค สวัสดีครับ
네. 사와디 카.
ค่ะน่าจะ
มา <laughs> ก้มหน้าก้มตา อ่าได้อะไรมาบ้างครับ
เก็บเก็บอยากเก็บองุ่นเจ้าองุ่นอะไรนะสตรอเบอรี่สตรอสตรอ
สตรอเบอรี่นะครับ ตันกีกล่องละห้าพันต่อเหลือสี่พัน
พอตั้งเหลือแต่อันละ
<laughs> เออ ก็สงสารแกนะครับ แก
แม่
มาทีไรก็อยากให้เราซื้อเยอะ
ไปนี่ลุงสองคนเราไปซื้อไหม
ๆครับวันนี้ไอ้ลุงคนไทยที่อยู่ด้วยกันไม่ได้ไปซื้อนะครับ
อันนี้ส้มจ้า
อันนี้ส้มนะครับ ลูกละพันกว่าวอน
yes
นะหมื่นหนึ่งนะครับมีมีกี่ลูก
องุ่น หนึ่งสองสามสี่ห้ามีแปดเจ้า
อันนี้แกบอกว่ามาจากอเมริกาไม่รู้จริงหรือเปล่า
เออ ยู เอส เอ แต่กะ
อ๋อใช่นะครับ แกบอกมาจากอเมริกา
อืม กินวันละเกินกันไปเลยเจ้า
ครับผม โอเคนำเข้านะครับ
อยู่นี่นะเจ้า
ประเทศ ที่เกาหลีเขาปลูกส้มไม่ได้หรือว่าไงไม่รู้
อืม
หรือว่าหมดฤดูของส้มไปแล้ว น่าจะหมดฤดูไปแล้วเนาะ เมื่อกี้เขาบอกว่ากึดกึดนะแสดงว่าหมดไปแล้วนะ
แม่อยู่นี่เหมือนตีนภากับไอ้แพ็กไปบอกนะเจ้าว่าเฮาประหยัดสตังค์มากเลยเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งก็จะมีรถผลไม้อะไรเจ้าที่มาขายผลไม้ให้เฮานอกจากห้างเฮาก็บ่ได้ไปซื้อของที่ไหนเลย
ใช่ครับ
แม่นก็เจ้า
ที่นี่ไม่มีหมาดนะครับเราอยู่ในป่านะครับ
ถูกต้อง อันนี้ก็คือว่าทางอาทิตย์นะเจ้าเคยก่อยกินไปวันละไม่สองเม็ดนะเจ้าองุ่นนะเจ้าเนาะ
ครับ
กินหลายก็ไม่ได้เดี๋ยวเจ้ามันจะเสี่ยง
<laughs> ครับผมโอเค งั้นคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้าสู้ๆนะเจ้า